ต้นไม้นี่มันคล้ายๆคน ต้นบานชื่นนี้ ฉันไม่ได้ปลูกด้วยเมล็ด แต่ไปซื้อต้นเล็กๆที่เขาเพาะแล้วมาปลูก แต่มันก็งามและแข็งแรงดี เพราะอะไรหรือ เพราะคนที่เขาขายนั้นรู้จักเลือกเมล็ดที่ดี และดินที่เขาใช้เพาะก็ดีด้วย นอกจากนั้นเขายังรู้วิธีว่าจะเพาะอย่างไร ซึ่งฉันไม่สามารถทำได้เช่นเขา เมื่อฉันเอามาปลูก ฉันต้องดูแลใส่ปุ๋ยเสมอ เพราะดินที่นี่ไม่ดี ต้องคอยรดน้ำพรวนดินบ่อยๆ ต้องเอาหญ้าและต้นไม้ที่ไม่ดีออก เด็ดดอกใบที่เสียๆทิ้ง คนเราก็เหมือนกัน ถ้ามีพันธุ์ดี เมื่อเป็นเด็กก็แข็งแรง ฉลาด เมื่อพ่อแม่คอยสั่งสอน เด็ดเอาของที่เสียออก และหาปุ๋ยที่ดีใส่อยู่เสมอ เด็กคนนั้นก็จะเป็นคนที่เจริญ และดีเหมือนกับต้น และดอกบานชื่นเหล่านี้ จากหนังสือดังสายธาร ศรีนครินทร์แห่งแผ่นดิน คำสอนอันทรงคุณค่าเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการบำรุงรักษา ไม่ใช่เพียงการปลูก แต่ต้องดูแลเอาใจใส่อย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับโครงการบำรุงรักษาต้นไม้ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มิใช่เพียงการดูแลรักษาต้นไม้ทั่วไป หากแต่เป็นการสืบสานพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ สะท้อนถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เป็นการร่วมกันสร้างพื้นที่สีเขียวอันงดงาม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จย่า ที่ทรงเป็นแบบอย่างในการฟื้นฟูความสมดุลของธรรมชาติมาโดยตลอด จุดเริ่มต้นของความห่วงใยต่อธรรมชาติอย่างลึกซึ้งนั้น ย้อนไปถึงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า ผู้ทรงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการฟื้นฟูความสมดุลของธรรมชาติ ทรงปลูกและบำรุงรักษาต้นไม้ด้วยพระองค์เองมาตลอดพระชนชีพ ทรงเน้นการบำรุงรักษาเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตอย่างยั่งยืน และทรงถ่ายทอดองค์ความรู้แก่หลายองค์กรเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และเพื่อสืบสานพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ รัฐบาลจึงกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เป็นวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ กรมป่าไม้จึงได้จัดโครงการบำรุงรักษาต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร โดยมีกิจกรรมบำรุงรักษาต้นจันทร์ที่ทรงปลูก เพื่อการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสืบสานพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ธรรมชาติ
วันนี้เนี่ยเรา มาทำตรงนี้เนี่ยเพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ ถวายพระพันปีหลวงนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย กิจกรรมที่เราดำเนินการก็มีกิจกรรมในการที่เข้ามา ดูแลหน่วยป่าไม้เนี่ยมาดูแลบำรุงรักษาต้นไม้นะซึ่ง ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ย ตั้งใจที่จะให้มีการดูแลรักษาต้นไม้นะครับ ไม่ใช่ปลูกอย่างเดียวนะ นี่ก็เป็นหนึ่งในโครงการนั้นนะฮะโครงการเพื่อเฉลิมฉลองครบหกรอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเจ็ดสิบสองพระชันษาตรงนี้เนี่ย ก็เราดำเนินการทั่วประเทศนะครับนะไม่ใช่เฉพาะตรงนี้อย่างเดียวครับ
โครงการบำรุงรักษาต้นไม้เฉลิมพระเกียรตินี้ มีการคัดเลือกต้นไม้ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมครอบคลุมถึงการปลูกต้นไม้ใหม่ การดูแลรักษาต้นไม้ที่มีอยู่เดิม การตัดแต่งกิ่ง การกำจัดวัชพืช การปกป้องโรคและแมลง ทุกขั้นตอนดำเนินการด้วยความพิถีพิถัน โดยทีมรุกขกร หรือหมอต้นไม้ เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตอย่างแข็งแรง การบำรุงรักษาต้นไม้เหล่านี้เปรียบเสมือนการบำรุงหัวใจของแผ่นดิน เป็นการแสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย และความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และยังสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนร่วมกันดูแลรักษา อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมร่วมกัน สร้างสังคมสีเขียว เพื่อเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานสืบไป